สามีก็ป่วยด้วยสภาพจิตก็แย่ตอนนี้ เออเอาข้าวมาแปดลูกสิบลูกก็ได้แปดลูกก็ได้เอามาแปดลูก แล้วกับข้าว ขนมนม ผ้าห่มเสื้อผ้า เก็บไว้ใช้ ยืดได้อีกนานเลยชีวิต นะ
ไม่รู้จะพูดแบบไหนแล้ว
ฮะ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก เอาขึ้น เอาวิทยุมาด้วยนะวิทยุอ่ะขึ้น ดีใจนะ
ใช่จ้ะ ไม่มีใครเมตตาเลยอ่ะแถวนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีตังก็ไม่ต้องให้หลานไปโรงเรียน คือหาไม่ได้
เหรอ นี่เหรอ
จ้ะทั้งสองคนน่ะถ้าถ้าวันไหนหนูหาไม่ได้หนูจะไม่ให้หลานไปโรงเรียนคือจะไปอดไง
ทำนี่ อ๋อ
พี่น้องแถวนี้หนูก็ไม่มีไม่มีใครเลยอ่ะ จะไปกู้ไปยืมใครก็ไม่กล้าไปคือเขาไม่ให้ เราจนไง
ใช่
ก็บอกหลานว่าไม่ต้องไปนะลูก เดี๋ยวยาไปหาตังค์ก่อนแล้วยาถึงจะมี มีตังค์ก็เจียดไปให้แฟนที่โรงพยาบาล สองเดือนแล้วเนี่ย
นี่อันนี้พอได้เงินนี่นึกออกเลยใช่ไหมว่าต้องไปใช้ก่อนเลย
ใช่จะเหมือนเหมือนพระมาโปรดจริงๆเลยนะ หนูยังพูดกับแม่แม่หนูมีแค่นี้ให้กินแม่ก็ต้องกินแค่นี้
อืม
เรามีแค่นี้ หนูกินอะไรแม่ก็ได้กินอันนั้นหนูบอกแม่ตลอด
อืม
ใครเขาไม่ดูก็ช่างเขา หนูจะพูดกับแม่อย่างนี้ตลอด แม่ก็บอก มีอะไรแม่ก็กินได้
อืม
บางวันน่ะน้ำข้าวแทบจะไม่มีเลยอ่ะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ลูกก็อยู่ไกลคนนึงเขาก็ไม่มาได้มาสนใจคือเขามีแฟน
นี่อะไรเนี่ยกับข้าวฝาฝาชี
ใช่จ้ะ
มีอะไรกินนะดูที่ถ่ายดูนี่มีอะไรบ้าง โอ้หน่อไม้อย่าไปกินเยอะนะเต้าหู้ยี้ อะไรอะไรน้ำพริกอ่ะ
พริกกะปิ
น้ำกะปิกับน้ำพริกอีก
จ้ะพริกป่น
เนี่ยโยมดูยิ่งสุขภาพร่างกายนะ อาหาร เออเอา เดี๋ยวอย่างนี้ต่อไป จะได้มีที่พึ่งบ้างนะ ก็คือ ฟังวิทยุนะเลขหนึ่งจะสวดมนต์เช้า เลขสองสวดมนต์เย็น ตั้งแต่เลขสามขึ้นไป ก็บรรยายธรรมถ้าโยมกด เลขสามก็บรรยาย เวลาไปเรื่อยๆถ้าไม่กดก็ เขาก็ไปเรื่อยๆสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่พออยากฟังธรรมะเมื่อไหร่ก็ ฟังสวดมนต์เมื่อไหร่ก็กลับมากดเลขหนึ่งต่อนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไปเรื่อยที่จะหากันไม่เจอก็ต้องกดเวลากดกดใกล้ๆนะ กด วิธีใช้แค่นี้เสียบไฟนะ เสียบไปเปิดไปฟังไปก็จะชาร์จไปในตัว นะพอชาร์จเต็มเจ็ดคืนหนึ่งเราถอดมานั่งฟังไม่ต้องเสียบไฟก็ได้ นะอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียบไฟก็ฟังได้
นะภะคะวะตาธัม
อ่า เนี่ย เวลาถ้าจริงๆ จะมีดนตรีไทยก่อน เอาหนังสือสวดมนต์มาด้วยอ่ามีแล้วนะ
โย โส ภะคะวา
นี่เสียงหลวงพ่อเองเลยนะ
อะระหังสัมมาสัม
จ้ะ
อืม
เห็น
พุทโธ
น้าคนนี้เขามาบอกว่า จะมีพระมาบอกว่ายายน้อยอ่ะ
โต
ยายน้อยบ้านเนี่ยมาบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีมานะหนูก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน
เยนะภะคะวะตา ธัมโม
จ้าจ้า
สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมม
ฟังแล้วใจจะได้สบาย
ยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆั
นี่ฟังธรรมนี่เลขสามี
ง อ
แต่ถ้าโยมไม่กดมันก็ฟังไปเรื่อยทั้งวันทั้งคืนสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนี่บันทึกไว้เนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ด
ก็ต่อไป
สวดมนต์ก็มีแค่เลขหนึ่ง
ฟังธรรมกัน
กับเลขสองนี่เช้านี่เย็นเลขสอง
จ้า
ถ้าเป็น ธรรมในแนว การปฏิบัติ
เนี่ยฟังสบาย
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
พอไปทุกโยมมีแต่มันจะไม่ทำให้ใจเรา
การสำรวม ด้วยกาย
เจ็บ มันก็ทุกข์แค่แค่
วาจา
อัตคัดขัดสน
และก็ใจ
แต่ใจเรามันจะไม่ถูกเผา
ถ้าสามอย่างนี้ไม่สำรวมเนี่ย
ฟังแล้วสบายแต่มายังแต่มายังชอบฟังตัวเองเทศเลย
ยังไม่ใช่
พอธรรมะฟังแล้วมัน
ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม
มันมันใช่
ด้วยอะไร
เนี่ย ปึ๊บปิด เนี่ยเปิด เนี่ย มอบให้นะเอาแบมือเอาไว้ หนังสือก็อยู่ที่แม่แล้วนะ
จ้าจ้า
หนังสืออ่านได้ไหม
อ่านได้จ้ะ
เอาเอามา เอามาอีกเล่มหนังสือมีมีพอไหมเอามาเผื่อมาจะให้ จะได้ท่องหลายๆคนจะได้เออ หน้าหนึ่งทำวัดเช้านะหน้ายี่สิบสามทำวัดเย็น ข้างใน เวลาท่องไปอ่านไปกลางคืนนะ จะได้จำต่อไปเออ แล้วหัด เดี๋ยวต่อไป อยู่กลางวันกลางคืนได้เรานั่งกำหนดจิตพุทโธ ทำแบบสบายไม่ต้องเคร่งเครียดพุทโธ เนี่ยทำให้ใจอยู่สติ อยู่กับองค์บริกรรมพุท โธ หายใจ พุทโธ หรือว่าดูลมหายใจเข้า เอาสติกำหนดที่ลมเข้ารู้ ลมออกรู้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ แล้ว มันจะเบาหรือว่าเป็นสมาธิ ทำได้สองแบบบางทีดูลมบ้างบางทีใช้พุทเข้าโธออก ก็สลับกันได้หมดนะ ให้ทำทำพอโยมทำเสร็จต่อไปอานิสงส์จะดีขึ้น บ้านก็น่าอยู่ แล้วแต่ว่าสิ่งดีๆจะมานะ ทำเสร็จแล้วหัดแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาให้เขามาได้รับบุญกุศลบ้าง ที่เราไปเบียดเบียนชีวิตเขามาเป็นเลือดเนื้อเรา เราก็เขาก็ นะแผ่ไป ให้พ่อให้แม่ของเรา เดี๋ยวนิดเอาไปสักหมื่นไปสงสาร ให้สักห้าหมื่นเอาไว้ใช้ ไม่ต้องไปให้ใครนะ เก็บไว้ใช้อย่าไปใจดีกับรู้แล้วว่าเวลาไม่มี ไม่มีใครพึ่งได้นะ
ไม่มีเลย
นะ ไปเก็บ ช่วยกันยามทุกข์ยามยากเออ แต่อย่าลืมนะพุทโธ
จ้ะ
นะแล้วก็สวดมนต์เอ้บทอิติปิโสไปไหนไม่เห็นเอามา แผ่นพุทโธอยู่ไหน
มีมี
ดูสิ เออนี่นี่ของของยายเออมา เออเอามาเอามา นี่ นี่นี่พุทโธ เอาไว้บนหัวนอนได้เลย อ้าว ไหนแบมือลองโทษจะมาดูหน่อยดิอ่า สีแดงคือความหมายบูชาพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมตัสสะพระโตในท่องดูดิอันนี้สองแผ่นเลยล่ะ
บูชาพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ความหมายคือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองความหมายนะ
จ้ะ
ต่อไปพุทธังสรณังคัจฉามิขอระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมัง ขอพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังขอระลึกถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแม้ครั้งที่สองก็ทุติยัมปิครั้งที่สามตติยัมปิจากนี้ก็สรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อิติปิโสเอาลองต้องดูพุทธังดิ
พุทธัง